ยังไงต่อ โบะโอเคอุ้ยสวยจัดเจ็ดร้อยยี่สิบอ่ะ เฮ้ยสองขีดมาไงเนี่ยเพื่อนอุ้ยแป๊บนึงนะ โอ้โหมายังไงวะเนี่ย โอเคก็สวัสดีนะครับวันนี้พบผมอีกเช่นเคยนะครับกับ PNR สองเจ็ด Spin นั้นเพื่อนนะก็จะพามาเล่นเกมของค่าย PG เหมือนเดิมนะวันนี้นะ มาเป็นเกมอะไรไม่ได้วันนี้มาจัดมาจองสองทุน หนึ่งพัน บาทให้ เอฟ ซี นั่นเพื่อนนะจากที่ขอมานะอ่ะวันนี้ก็จะจัดให้นะมาจองสองทุนพันโอเคมาแล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์เหมือนเดิมกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้ปะ เราไปที่ bet ยี่ auto สามสิบลุย เหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะ bet เอ่อถ้าทุนพันผมจะเล่น bet ยี่นะโอเคนะปะ อืม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั้นเพื่อนนะลุย ยังไงต่อ โบะโอเคอุ้ยสวยจัดเจ็ดร้อยยี่สิบอ่ะ เฮ้ยสองขีดมาไงเนี่ยเพื่อนอุ้ยแป๊บนึงนะ โอ้โหมายังไงวะเนี่ย มาคอมโบนี้พันแปดสิบสี่บาทนั้นเพื่อนนะ โอ้โห ได้กำไรมาพันหนึ่งแล้วนะ <laughs> ไปต่อเรื่อยๆนะโอเคอีจีนหกสิบบาทยังไงต่อมา โอเคร้อยแปดสิบมายังไง อื้อหือ โอเคสองขีดมาต่อ หืมน่าสวยนั่นเพื่อนนะ จองสองคอมโบมันจะเยอะอย่างเงี้ยนั่นเพื่อน มันจะไม่ค่อยเหมือนกับจองหนึ่งนะแต่จองหนึ่งจะจ่ายเยอะนะ เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ในหลายๆคลิปนะเพื่อน กำไรพันหนึ่งแล้วมา เหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะผมมาในช่วงเวลาโบนัสไทม์ในช่วงเวลาบ่ายนั่นเพื่อนนะ เหมือนทุกๆครั้งนะที่ผมเล่น ส่วนมากผมจะเล่นในช่วงบ่ายนั่นเพื่อนนะ ก็ส่วนน้อยที่เล่นช่วงเช้าแต่ก็มีบ้างมีมีมีอยู่นั่นเพื่อนนะ ไป ไป bet แปดสิบเลยนั่นเพื่อนนะเรารับไปเราไม่ต้องมากด bet สี่สิบนะเพราะทุนเราสูงแล้ว เราสามารถจะ bet สูงๆได้เลย นะ โอเคยังไงต่อ ตัวเดียวเท่านั้น โอเค ห้าขีดมา อืม ได้สักสามพันหรือไม่ก็สี่พันก็พอแล้วนะเพื่อน ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วนะ ก็ไม่ไม่ต้องเอาเยอะหรอก ทุนพัน ถ้ามันหน้าไม่สวยก็คือ คือเราเราเราต้องใช้เซนส์ของเรา เราดูรู้ว่าเฮ้ยมันจะมันจะมาหรือไม่มานั่นเพื่อนนะ บางทีเราเล่นบ่อยๆจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราชินแล้ว เรารู้แล้ว ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนั่นเพื่อนนะ เราก็ต้องดูอะ ผมก็จะเล่นไปเรื่อยนะเพื่อนนะ ถ้าสมมติว่ามันไม่จ่ายหรือมันไม่เสียผมก็จะพอเลย ผมจะไม่ไปต่อ ก็คือเหมือนกับว่ามันไม่ได้แล้ว โอเค สวยแล้วสี่ยังไงต่อ โบะโอ้โหสี่ร้อยแปดบาท มา คอมโบมันสวยดีนะ แต่มันไม่ ไม่เข้าฟรีให้สักทีนะเพื่อนนะ โอเค อืม ดันไม่ให้สุดอ่ะวันนี้นะเพื่อนนะ มา อีกสิบหมุนแล้วกัน <laughs> ไม่โบบะเลยนั่นเพื่อนนะ เอ้ย มาหน่อยเถอะ โอ้โห ดูดไปเลยว่ะ โอเควายคู่อย่างนี้ก็ โบ๊ะ จัดไปสองเก้าหกมา ยังไงต่อหูยเขียว เฮ้ย เขียวช่องแรกต้องลง โอ้โห ไม่ลงเพื่อน เสียดายจัดเลย ช่องแรกเขียวไม่ลงนั่นเพื่อนนะ เฮ้ย มันไปอีกสามสิบหมุนไป ผมจะยังไม่ลดเบ็ดนั้นเพื่อนนะ เอาเบ็ดเดิมก่อน เผื่อมันฟุกมา โบ๊ะ โอเค สองสี่ศูนย์มา วาย ช่องสาม โอเค ได้อยู่ วาย ช่องสองต่อมา ไหลคูณห้าไป โอเค ห้าขีดมา อื้อหือ พันสองเก้าสิบ เหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะ ใครที่อยากกลุ่มโบนัสไทม์มากกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะ ลิงก์ใต้คลิปนะ โอเค ยังไง ตัวเดียวเท่านั้นยังไง ยังไง มาเถอะ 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 ขอเถอะ ขอเถอะ โบ๊ะ โอ้โห ไม่มาว่ะ เหลือเก้าร้อยกว่าบาทละ ห้ากลมไป มา ยังไงต่อ โบ๊ะ <coughs> โอเค มาวายช่องสอง โบ๊ะ โอเค เตรียมจอสองไปแปดไป มายังไงต่อ โอเค อีเหลี่ยมมา scatter เหมือนจะไม่รอดนั่นเพื่อนนะ หมดนี้ก็น่าจะต้องพอแล้วแหละผม <laughs> มันหน้า หน้ามันมาสวยนะ แต่ว่ามันไม่จ่ายนะ ผมงงเหมือนกัน ไอ้ไม่จ่ายไม่ใช่ มันจ่ายนะ จ่ายนอกมันก็โอเคอยู่นะ แต่ว่า ไม่เข้าไฟ ไม่เข้าฟรีเพื่อน โห น่าจะตามสภาพเรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยว โบ๊ะ โอเค มา ขออีกหน่อยเถอะ อือหือ เฮ้ย โอเค มา ขอหน่อย ฟื้นหน่อย ฟื้นหน่อย โอเค วันนี้ไม่ได้นะเพื่อนนะ ตามสภาพเลยนะ อืม อ่ะ ลองดู อีกที เฮ้ย อีกทีนึง เผื่อ เผื่อฟุกมาสาธุฟุกโบ๊ะ เรียบร้อย <laughs> โอเคนะเพื่อนนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อนนะ พี อาร์ สอง เจ็ด Spin เหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ ก็กดได้ที่ลิงก์ใต้คลิป คอมเมนต์แรกที่ผมปักไว้เหมือนเดิม ทำตามขั้นตอนนั้นเพื่อนนะ ก็จะมีขั้นตอนบอกเลยนะเพื่อนกดลิงก์ก่อน ก็ทำตามขั้นตอนเลย ก็เหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะ มาในช่วงเวลาโบนัสไทม์ในช่วงเวลาบ่ายนะ เดี๋ยวผมจะจัดให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ แต่ว่าวันนี้ต้องไปก่อนนะ ตอนนี้ต้องไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ บ๊ายบายเพื่อนๆ